เร็วเข้าเร็วเข้า รีบนั่งลงลงนี้
เจ้านกบ้าคงอ่อนแอมาก จนไม่สามารถคงสภาพอยู่ในร่างมนุษย์ได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ดาด้า นี่คืออาหารใหม่ที่เราลองทำในวันนี้ เจ้าก็สามารถลองชิมดูได้นะ
นี่คืออาหารที่ซิงซิงให้ข้า มันต้องเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกแน่ๆ แต่ว่าจะกินยังไงดีล่ะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ซิงซิง ขนมปลาที่ข้าตั้งใจเหลือไว้ ข้าดีกว่านะ อยากกินอะไรเดี๋ยวข้าช่วยตักให้ ขอบคุณมาก เจ้านกบ้านี่แย่งอาหารข้าหวนเซินทำไมถึงได้ช่วยเขาล่ะเนี่ย ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่สามัคคีและเป็นมิตรจริงๆนะ
ยังไงก็ตาม นี่ไม่ใช่สิ่งที่หลานซีปรารถนา เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อได้เห็นว่าปลาเข้ากันได้ดี เขาสามารถทนผู้ชายหลายๆคนมานั่งรวมกันกินอาหารหนึ่งหรือสองครั้งได้ และเขาสามารถทนทำแบบนี้ได้ทุกวัน แต่เขาเกรงว่าเขาจะไม่สามารถต้านทานสัญชาตญาณในการป้องกันอาหารได้
นี่มันไม่เหมาะสมนะ ความคิดแบบนี้มันไม่เหมาะสม ถ้าอยากเป็นคู่ครองของป๋ายซิงซิง ก็ต้องเปลี่ยนความคิดแบบนี้ซะ
ไม่นานอาหารเต็มโต๊ะก็ถูกจัดเก็บออกไป และท้องของทุกคนก็อิ่มรวมถึงมัวด้วย
กินเสร็จหรือยังเนี่ย ข้ายังกินไม่อิ่มเลยนะ ข้ายังกินไม่อิ่มเลย ใส่หัวไปได้แล้วนะ
มัว เจ้ากลับไปนอนพักผ่อนที่ห้องเถอะนะ เจ้าก็ช่วยข้ามามากแล้ว อย่าสนใจเลยนะ ปาร์เกอร์ ข้าจะพาอันอันไปนอนก่อนนะ เจ้าช่วยทำความสะอาดหน่อยได้ไหม
ได้เลย เจ้ารีบปล่อยข้าสิ ซิงซิงจะไปพักผ่อนแล้ว รีบไสหัวไปซะ ไอ้บ้าเอ้ย